สวัสดีครับ กบยางตัวตึงนครนะครับ วันนี้มากันที่หมายเดิมนะครับ หมายแหน นี่เดี๋ยวให้ดูสภาพหมายนะครับ หมายเดิม หมายแหนนะครับ วันนี้จะมากับกบยางตัวสีดำ เดี๋ยวจะมาลองดูว่ามีตัวไหม ติดตามชมผลงานกันครับ ไป นี่เลยนะครับ หมายเดิม เพิ่งมาถึงหมายแรกเลย ลองดูกัน ที่เดิม โอ้ย กัดแล้วครับ ไม้แรกกัด กัดไม่โดน ไม่ได้มาอาทิตย์หนึ่ง กัดแล้วครับ โดนหรือเปล่าไม่รู้ ดูครับ โดนครับ โดนครับ โดน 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 นี่ครับ สีดำ สีดำครับ นี่ เห็นไหมครับ อยู่ครับ <laughs> นึกว่าไม่อยู่ พันข้างล่าง นี่ ดูนะครับ โอ้ ปิดคลิป มา ปิดคลิปแล้วกัดเลย